สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเซลสุชาตินะครับผมอันนี้เราก็ได้มาร่วมงานที่งานเกษตรขอนแก่นนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ เข้ามาชมรถได้มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยครับผม อย่างตัวอย่างอย่างคันนี้นะครับ สี่สิบ แรงเป็นเครื่องสี่สูบนะครับ ยางหน้าจะเป็นขอบ ยี่สิบ ยางหลังขอบ ยี่สิบหก นะครับผมเป็นเครื่องสี่สูบ เกียร์ก็จะอยู่ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยครับ ตัวนี้วันนี้มาจัดโปรปกติราคาตัวรถอย่างเดียวจะอยู่ สี่แสนสามหมื่น นะครับ วันนี้ในราคา สี่แสนสามหมื่น นะครับผม แถมอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าฟรีเลยนะครับ หนึ่ง ชิ้นสามารถดาวน์ได้ผ่อนได้นะครับผม ลองโทรเข้ามาสอบถามกันได้ครับ ถ้าจองในงานเราจะมี ส่วนลดพิเศษให้อีกเพิ่มเติมนะครับผม ส่วนจะลดเท่าไหร่อันนี้เดี๋ยวต้องมาต่อรองกันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ มีหน้ากากอย่างนี้ติดตั้งให้พร้อมนะครับผม สี่สิบ แรงครับตัวนี้ เฉพาะในงานนะครับผม สี่แสนสามหมื่น บาท แถมอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าชิ้นนี้ฟรีๆเลยนะครับ มีหลายรุ่นหลายตัวหลายแบบให้เลือกนะครับผมเข้ามาชมรถกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมคโครมีตั้งแต่ สามสิบหก นะครับผม สามจุดหก ก็คือ สามจุดหก ตัน แล้วก็ หกสิบ แปดสิบ ร้อย ร้อยยี่ ถึง สองร้อยยี่ เลยนะครับ แล้วก็รถเกี่ยวจะเป็น หนึ่งร้อยสิบ แรงม้านะครับ รถเกี่ยวตอนนี้ปกติหน้าร้านขายอยู่ล้านห้า ลูกค้าที่เข้ามาชมในงานนะครับ เดี๋ยวเราจะลดให้พิเศษเหลืออยู่ เก้าแสนเก้าหมื่น นะครับผม ก็จะเป็นรถไถมีแอร์นะครับผม ตัวนี้จะเป็น เจ็ดสิบห้า แรง รุ่นมีแอร์รุ่นนี้จะมีตั้งแต่ หกสิบ แรงนะครับ เจ็ดสิบ แรง เจ็ดสิบห้า แรงมีให้เลือกนะครับผม ก็จะเป็นเครื่องเทอร์โบนะครับผม เราจะมียาง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงนะครับที่เอามา อันนี้จะเป็น ห้าสิบ แรงม้านะครับ เป็น R Bosch รุ่นใหม่ของเรานั่นเองนะครับผม ตัวนี้ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับ ปกติอยู่ ห้าแสนเก้าหมื่น ลดเหลือ สี่แสนเจ็ดหมื่น สี่แสนเจ็ดหมื่น ไม่พอครับผม จะแถมให้อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าฟรีๆหนึ่งชิ้นนะครับ เข้ามาชมกันนะครับผม ก็อยู่ที่งานมหาวิทยาลัยขอนแก่นเกษตรนะครับผม ยังไงลูกค้าที่มาบูธไม่ถูกยังไงก็ติดต่อผมได้ครับกับเซลล์สุชาติ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ครับผม